อ่ะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าน้องนี่อยากอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแต่เขาบอกว่าอัปเดตกันไปตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้อาจจะพูดได้ว่าเป็นคู่รักนะเพราะว่ายิ่งสืบก็ยิ่งจะเจาะลึกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเดทกันมาเป็นปีแล้วนะ
อืม ครับ
จีดี
อืม
นะคะแล้วก็สาวเจนนี่ BLACKPINK นั่นเองค่ะ ถัดจากที่สื่อจอมแฉของทางเกาหลีใต้อย่าง Dispatch นะคะตีข่าวพร้อมภาพเรื่องที่เจนนี่สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK คบหาดูใจอยู่กับ G-Dragon นะคะ leader วง Big Bang และเป็นศิลปินรุ่นพี่ร่วมค่ายวัย สามสิบสอง ปีมาร่วม หนึ่ง ปีแล้ว หลังจากนั้นนะคะสื่อสาย gossip แดนกิมจิก็สืบเสาะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนวงในนะคะคนที่ใกล้ชิดของทั้งคู่เนี่ยที่เปิดเผยว่าอันที่จริงแล้วคู่นี้เนี่ยเขาคบหากันแบบไม่ได้ปิดบังหลบซ่อนความสัมพันธ์เกินพี่น้องร่วมค่ายจากหมู่เพื่อนฝูงเลยค่ะ
โดยจากรายงานของทาง Sport ที วี News นะครับ ได้บอกว่าคู่รักที่แฟนๆให้สมญาว่าเป็น Chanel Couple คู่นี้ ต่างเปิดตัวกับเพื่อนๆในฐานะคนรักของกันและกันครับ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆมองว่าทั้งคู่ครับ ไม่ได้คิดปิดบังเรื่องนี้กับคนใกล้ชิด แต่กับสื่อที่ยังไม่เปิดตัวน่าจะเพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็นศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมค่ายเดียวกัน หากเปิดตัวไปภายหลังก็คงไม่แคล้วครับ จะต้องถูกพูดถึงหรือมีสรรพนามแทนตัวว่าเป็นอดีตแฟนของคนนั้นคนนี้ สังเกตได้จาก G-Dragon ครับ ที่มีข่าวเดทสาวคนดังมาหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกิโกะมิซุฮาระนะครับ แล้วก็นานะโคมัตสึดารานางแบบญี่ปุ่นชื่อดัง รวมถึงจูยอนครับ สมาชิกวง After School ด้วย แต่เขาก็ไม่เคยออกมายืนยันข่าวที่เอ่อเป็นข่าวแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะฮะ
จากตรงนี้นะคะจึงมีการย้อนไปถึงบทสัมภาษณ์ของ G-Dragon ค่ะเกี่ยวกับการออกเดทของตัวเองซึ่ง G-Dragon นะคะเคยพูดในรายการ Radio Star ค่ะว่าสำหรับเขาเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นจึงไม่คิดจะเปิดเผยออกสื่อแต่ถ้าฝ่ายหญิงนั้นอยากที่จะเปิดเผยออกสื่อนะคะเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะทำรวมทั้งเขามองว่าหลังจากเลิกกันแล้วผู้หญิงมักจะเป็นฝ่ายเสียหายหรือโดนขุดคุยมากกว่าดังนั้นในมุมมองของเขาแล้วเนี่ยสาธารณชนหรือว่าคนนอกมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ความจริงขณะเดียวกันนะคะเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเรื่องนี้ให้คนนอกได้รับรู้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ในส่วนของค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของทั้งคู่นะครับ ทั้ง Jennie แล้วก็ G-Dragon เนี่ย มีคอมเมนต์ตามมาสั้นๆ หลังจากที่ Dispatch ตีข่าวเดทของคู่นี้ครับ ว่าทางค่ายไม่สามารถจะยืนยันอะไรใดๆได้เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นชีวิตส่วนตัวของศิลปินนั่นเองครับ